โควิด-19 มีผลต่อการตั้งครรภ์และทารกแรกเกิดหรือไม่ ในสถานการณ์ที่เชื้อโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณตอนนี้ ทุกคนในสังคมเริ่มวิตกกังวลว่าตัวเองจะมีโอกาสติดเชื้อหรือไม่ แต่ถ้าหากคนทั่วไปกังวลแล้วล่ะก็เราเชื่อว่าคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องกังวลมากกว่าเป็น2เท่าละค่ะ เพราะด้วยความที่ต้องรับภาระลูกอยู่ข้างในท้องอีก1คน เพราะว่าในระหว่างของการตั้งครรภ์ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้คุณแม่ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อทางเดินลมหายใจค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวละค่ะทำให้ว่าที่คุณแม่หลายคนก็เริ่มกังวลว่าเชื้อไวรัสโควิดนั้นจะส่งผลกระทบต่อตัวเองหรือว่าลูกน้อยหรือไม่อย่างไรวันนี้เราจะพาท่านมาติดตามกันค่ะสำหรับรัฐบาลประเทศอังกฤษนั้นประกาศว่าหญิงที่ตั้งครรภ์มีความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโควิด-19 มากกว่าคนทั่วไปค่ะโดยทางด้านของหัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์กรมสาธารณสุขของประเทศอังกฤษได้ออกมาบอกเอาไว้กล่าวถึงกลุ่มคนที่เป็นความเสี่ยงสูงควรจะอยู่บ้านเป็นเวลา 12 สัปดาห์รวมถึงผู้ที่มีอายุ 70 ปี ผู้ที่มีโรคประจำตัวและสตรีที่มีครรภ์ด้วยค่ะยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ